พลังงานของคุณตอนนี้ คุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ มีความกลัว มีความกังวลใจกับเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เหมือนตัวคุณกำลังจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เปรียบเสมือนนักรบที่จะต้องต่อสู้ ที่จะต้องเอาชนะกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเหล่านี้ให้สำเร็จนะคะ เพราะตัวคุณอยากที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณเผชิญอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะหยุดนิ่งอีกต่อไปค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะมองเห็นทางออกของปัญหา คุณอยากที่จะมองเห็นแสงสว่างในชีวิตของคุณให้สำเร็จให้ได้ แต่ตัวคุณก็อาจจะยังมีความไม่มั่นใจว่าคุณจะทำสำเร็จได้หรือไม่ใช่ไหมคะ ณ ตอนนี้พี่ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่นี้ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ ชำนาญที่สิ่งที่คุณลงมือทำ เป็นความแตกต่างเฉพาะด้านของคุณเองค่ะ ซึ่งคุณมีไม่เหมือนใคร และใครก็ไม่สามารถที่จะมีความรู้ความสามารถเหมือนคุณด้วยเช่นกันนะคะ คุณต้องกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เชื่อใจตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง ว่าคุณสามารถที่จะทำมันได้สำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณกล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซนค่ะ แล้วลงมือทำทุกวันด้วยความเพียร ด้วยความขยันอดทนนะคะ คุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งเหมือนนักรบนะคะ นักรบที่พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง คุณต้องเอาชนะความกลัว ความกังวลใจของคุณให้สำเร็จให้ได้ เพราะตัวคุณจะสามารถเอาชนะกับปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้สำเร็จเช่นกันค่ะ แค่คุณปรับ mindset ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ชีวิตของคุณจะได้พบเจอแต่ความรุ่งโรจน์ จะมีแต่สิ่งดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความสบายใจ คุณจะได้อยู่ในพื้นที่ที่คุณต้องการ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ทุกสิ่งนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ